สวัสดีครับผมช่างบอยร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมคลิปนี้ผมจะพามาส่งงานนะครับผมบ้านทรงจั่วนะครับผม ซึ่งความยาวไม่ธรรมดาครับหลังนี้ สิบห้าเมตรห้าสิบครับผมโดยความกว้างสามเมตรนะโอเคครับผมมาชมกันเลย ครับ หลังนี้เป็นบ้านทรงจั่วนะครับผมขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสิบห้าเมตรห้าสิบ ครับผมแล้วก็มีห้องเก็บของด้วยครับผม accessory ตกแต่งหลายอย่างมากๆครับผมซึ่งสวยลงตัวมากๆครับผมโดยทุกสิ่งทุกอย่างครับผมพี่เจ้าของบ้านเป็นคน ออกแบบทั้งหมดเลยครับผมในการจัดวางอะไรเนี้ยครับผมก็คือมีส่วนร่วมในการออกแบบกับผมนะครับผมอ่ะดูด้วยครับผมสีสันครับหลังนี้มีเหล็กดัดมีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับผมครับดูครับผม นี่ครับรางน้ำเป็นรางน้ำ พี วี ซี อย่างดีครับผม นี่ครับดูครับผมเสาเหล็ก หน้าห้านะครับหลังนี้เสาเหล็กหน้าห้าหนาสอง หนา สองจุดห้า ครับผมหนา สองจุดห้า มิลครับโครงสร้างนี้หนาๆเลยครับเนี่ยเหมือนเดิมครับผม โครงสร้างเหล็ก สองจุดศูนย์ หมดเลย ครับข้างล่างเนี่ยครับถักให้เยอะๆครับมีครับให้ครบๆเลยครับผมยึดตัวบ้านติดให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ ครับ ซึ่งหลังนี้ระบบไฟอะไรคือครบจบหมดทุกอย่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมด้านในกันนะครับผม ครับ โอเค ขออนุญาตนะครับครับผมนี่ครับหลังนี้เป็นบันไดสามขั้นครับผมขึ้นมาอันนี้สีกระเบื้องลูกค้าครับผมเลือกกระเบื้องเองนะผมลายกระเบื้องทุกสีทุกอย่างครับผมนี่เป็นกระเบื้องสี่สิบครับผมนี่ดูพัดลมครับผมอย่างสวยครับพัดลม ครับ ตัวนี้ก็หลายพันเหมือนกันครับตรงนี้ ครับหลังนี้มี ประตูเป็นประตูบานเลื่อนครับประตูบานเลื่อนซ้ายขวาแล้วก็ มีมุ้งลวดให้ด้วยครับผมมีมุ้งลวดให้ด้วย ครับ อ่าเดี๋ยวมาชมด้านในกันนะครับผมดูครับตอนนี้พี่เขากำลังซื้อของมาแต่งบ้านอยู่นะผมดูครับของที่พี่เขาซื้อมาค่อนข้างเก๋ครับผมสวย ครับดูพัดลมด้านในครับหลังนี้นะผมลูกค้าเลือกสีภายในเป็นสีออกโทน โทนสีครีมครีมครีมออกเข้มๆนิดนึงครับผมก็สวยครับผมสวยเลยครับผมครับแล้วก็นี่ระบบไฟ ครับระบบไฟเป็นคอน sumer แปดช่องให้ครับผมเป็นกันดูดกันช็อตในตัวครับผม จัดให้แบบว่าสวยๆเลยดูครับผมหน้าต่าง มีมุ้งลวดอะไรครบๆเลยครับผม อืม อืมครับผม ครับตัวด้านนี้ลูกค้าเลือกเป็นหน้าต่างสามช่องครับเนี่ยซะส่วนมากครับผมตรงนี้ ครับดูครับผมกระเบื้องนี่ครับ แน่นตึบครับผมนี่ ครับโอ้โหอย่างสวยเลยดูครับผม พี่ก็ซื้อฉากซื้ออะไร ครับผมสวยงามมากครับเนี่ยเป็นแนวทางได้แล้วเนี่ย ครับผมในการแต่งบ้านนี่ครับผมเป็นเตียงเตียงห้าฟุตนะครับตรงนี้ ครับผมมีปลั๊กมีสวิตช์ ครบครบครับนี่ครับผม ครับ นี่ดูห้องน้ำก่อนครับผม <laughs> ยังรู้ครับห้องน้ำครับ นี่ครับผมภูมิใจนำเสนอมากๆเลย ครับห้องน้ำยังหรูเลย ครับตรงนี้ชักโครกลูกค้าเลือกเองนะครับผม ครับตรงนี้ครับ เป็นของเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยดูอ่างล้างหน้าครับผม อย่างสวยครับผมก็มีกระจกกระจกอ่านี่ครับผมแนววินเทจนิดนึงครับมีฝักบงฝักบัว เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเรียบร้อยหมดเลยครับที่ใส่ทิชชู่ครับมีพัดลมดูดอากาศคือครบๆเลยซึ่งห้องน้ำตรงนี้นะผม ขนาดสอง คูณสองเมตรนะครับหลังนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูห้องครัวกัน ครับผมซึ่งห้องครัวนี้เรามาต่อเติมทีหลังนะครับผมตรงนี้ครับซึ่งตอนที่เอาบ้านมาประกอบก็คือผมจะถอดมาบ้านหลังนี้ผมทำแยกส่วนเป็นสามส่วนครับแยกมาขนมาสามเที่ยวครับผมนี่ครับผมมาเป็นห้องครัวตรงนี้ นี่ครับผมส่วนที่ต่อเติมคือตรงครัวนี่เราจะไม่ได้บุในนะผมพอดีพี่เขาว่าไม่ต้องบุนะผมเราก็ทำโชว์โครงไปเลยครับผมแต่ตีฝ้าเก็บงานให้สวยๆครับนี่นี่พัดลมดูครับผม อย่างรู้ครับพัดลมครับมีไฟพร้อมครับผมตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวเปิดไฟให้ เอฟ ซี ได้ชมกันพัดลม ครับ อ่านี่ครับควบคุมโดยรีโมทนะครับผมพัดลมทุกตัวควบคุมโดยรีโมททั้งหมดเลย ครับนี่โอ้โหดูครับผม ครัวครับผม นี่ครับผม มีระบบไฟ ครับ ครบ ให้หมดทุกอย่างครับผมในห้องครัวนี่มีเหล็กดัดพร้อมนะครับผม ครับ นี่ซึ่งหลังนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเพราะว่าบ้านพี่เขาคือเคยโดนโจรขึ้นบ้านครับ พี่ก็จัดเต็มแล้วประตูเหล็กเลยครับผมด้านหลังนี่ครับผม ครับโจรขโมยขึ้นบ้านนะครับผมได้เงิน ได้ทรัพย์สินแกไปก็เยอะอยู่นะครับผม ครับนี่พี่ก็เลยขอเป็นแบบ มาตรฐานเลยล็อกสองชั้น ครับผมมีตำบลข้างล่างครับผมแล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งครับผม นี่พอออกมาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ช่างแมวโอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ครับผมจะไม่เจอ <laughs> ก็ไม่เจอห้องเก็บของนะครับผม <laughs> ซึ่งห้องเก็บของนี้พี่เขาก็สั่งต่างหากครับผม ครับนี่จัดให้สวยๆเลยสีเหมือนบ้านเด็กครับผมเดินระบบไฟให้ครบๆนะครับผมครับนี่เดี๋ยวมาดูครับผม ครับ ตอนนี้พี่เขาเริ่มทยอยเอาของเข้าแล้วครับนี่ห้องเก็บของมีลูกหมุนระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับผม ซึ่งขนาดห้องเก็บของนี่สามคูณ สามคูณสี่ครับนี่แข็งแรง ตัวเนี้ยสามารถปูกระเบื้องได้เลยเนี่ยโครงห้องเก็บของเพราะว่าหนึ่งห้องเก็บของนี่คือต้องต้องแข็งแรงจริงๆครับผมนี้ โอเคมีไฟมีปลั๊กให้เรียบร้อยครับผมนี่ ครับผมแล้วก็ ตรงนี้
โทษที่น้องไม่ไม่
นี่ครับดูสีห้องเก็บของ ครับผม ตรงนี้หลังคาบุพีโฟมให้เรียบร้อยครับเดินระบบไฟให้ครบๆครับผม นี่ โอเคครับดูครับผม นี่ ท่อน้ำก็เดินให้สวยๆเลยครับ แต่บอกไว้ก่อนครับอย่างแพงครับผม <laughs> เฉพาะรางน้ำอ่ะข้างหนึ่งอ่ะตกแปดพันกว่าบาทนะเนี่ย ข้างเนี้ยในพี่ก็ใส่สองข้างเลยครับผมแปดพันกว่าบาท ครับผมก็ครบๆเลย ซึ่งหลังนี้น่ะ รวมราคาของอะไรเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ประมาณแปดแสนนิดๆนะครับ ครับเพราะว่าของพี่เขาคัดสรรแต่ของอย่างดีทั้งหมดเลยราคาก็เลยสูงนิดนึง โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับบ้านหลังนี้ครับผมเผื่อเป็นแนวทางลูกค้าท่านใดอยากได้บ้าน ส่งประมาณนี้หรือลูกค้าท่านใดมีความคิดที่ว่ากั้นห้องกั้นอะไรครับผมสามารถปรึกษา ครับผมกับช่างบอยได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ เก้า นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ